สวัสดีครับ ผมนายอุกิจรัตน์ ภาควิชาเครื่องกล วิศวกรรมศาสตร์ศรีนครินทรวิโรฒรหัสสองแปดเจ็ดครับ วันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องสารทำความเย็นกันนะครับ สารทำความเย็นคือสารเคมีเหลวที่ใช้ในระบบทำความเย็นมีคุณสมบัติคือจุดเดือดต่ำระเหยได้ไว ที่ความดันปกติทำให้ดูดซึมและนำพาความร้อนจากสิ่งแวดล้อมได้ดี หลักการทำงานของสารทำความเย็น สารทำความเย็นนะครับ จะทำหน้าที่เป็นตัวกลางถ่ายเทความร้อน ซึ่งอุปกรณ์ควบคุมสารทำความเย็นจะฉีดสารทำความเย็นใน evaporator ทำให้เกิดการเดือดและการเปลี่ยนสถานะเป็นไอ ที่อุณหภูมิและความดันที่ต่ำ จากนั้นจะเกิดการดูดปริมาตรความร้อนแฝงภายในบริเวณที่ต้องการ เช่น ภายในห้อง ภายในตู้ เป็นต้น evaporator และความร้อนจากสารทำความเย็นใบนี้จะถูกระบายหรือถ่ายเททิ้งออกภายนอกบริเวณที่ต้องการ ให้เกิดความเย็นที่คอนเดนเซอร์หรือเครื่องควบแน่น และสถานะสารทำความเย็นจะกลายเป็นของเหลวดังเดิมและเวียนสู่ระบบกลายเป็นวัฏจักรทำความเย็น นี่ครับรูปของการทำงานของสารทำความเย็นครับ จาก evaporator ที่ดูดซึมผ่านบริเวณ ไปควบแน่นที่คอนเดนเซอร์ แล้วก็ผ่านมาเป็นวัฏจักรทำความเย็นนะครับ วัฏจักรแรงกินนะครับ คุณสมบัติที่ดีของสารทำความเย็น หนึ่ง ไม่เป็นสารที่ติดไฟ สอง ไม่เป็นสารที่ระเบิดได้ สาม ต้องสามารถตรวจหารอยรั่วได้ง่าย เช่น การมีฟองได้ดี สี่ ไม่เป็นสารที่กัดโลหะหรือกัดกร่อนครับ ห้า ไม่เป็นสารที่เป็นพิษ กรณีรั่วซึมออกจากวงจรจะเป็นพิษต่อผู้ใช้งาน หก มีจุดเดือดที่ต่ำเพื่อให้ความเย็นที่เกิดมีอุณหภูมิต่ำมากอย่างเหมาะสม ประเภทของสารความเย็นนะครับ ก็จะมีกลุ่ม ซี เอฟ ซี หรือกลุ่ม เอช เอฟ ซี และสารเป็นพวกกลุ่ม เอช ซี เอฟ ซี นะครับ ส่วน ซี เอฟ ซี นะครับ ก็จะเป็นเช่น สารความเย็น อาร์ สิบเอ็ด และ อาร์ สิบสอง เอช เอฟ ซี ก็จะเป็น อาร์ สี่ศูนย์เจ็ด ซี อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ ครับ ส่วนกลุ่มที่เป็น เอช ซี เอฟ ซี จะเป็น อาร์ ยี่สิบสอง ครับ นะครับ การกำหนดค่าที่สามารถบ่งบอกถึงผลกระทบต่อชั้นโอโซนนะครับ ก็จะเป็นค่าที่ โอ ดี พี ซึ่งเป็นการบ่งบอกทำลายโอโซน เทียบกับสารทำความเย็น อาร์ หนึ่งหนึ่ง สองครับ จี ดับเบิลยู พี เทียบกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือค่าบอกถึงสภาวะก๊าซเรือนกระจกครับ ขอบคุณมากครับ